อืม ขั้นต่ำ10,000 บาท
โอ้โห
นะ
ขั้นต่ำ10,000ว่าซั่นบอกว่า
เออ
วันนี้มาแวะเฮินโฮมครับพาพ่อกับแม่มาแวะ
บอกกับแม่ว่าพ่อแม่ถ้าได้เห็นเสื้อ
เออ เออพอท่านเห็นจักเทือเลยมาร้านเนี่ย
รอครับซุป
ร้านผ้าฝ้ายดัง เฮินโฮมเขาวง งามบ่แม่
ตัดหน่อย
อืม
อืม
นี่แหละเป็นทหาร
นี่เลย สีม่วง มอโลน
มันก็สวยสู้โตเนี่ยเนาะ
รอบในรอบใน
พุ่นทางไหนนะผู้ซ้ายพุ่นพุ่นทางในพุ่นทางใน
ในผู้ชายครับ
กัน สวยอยู่ โอ้โห
ได้เลย อ้าวคุณ
ว่า ผูกไว้บ่
อันเนี้ยมึงต้องสงสัยว่าไฟมาเนาะ
มันดื้อหลาย
โอ้
หน้าตาคนตี
ขอบพุ่น ขอบพุ่น จำกันได้อยู่บ่ ฮะ
ข้าวปุ้นสาวสวย
โอ้
ทำได้ไหว
อืม
หนีโตโตเรียนท่านเลย
พ่อมักสีนี่ดิ โอ้พ่อมักสีแดงนะ
ว้ายมากเลย
อืม
เข้มเหมือนว่า
มักสีน้ำเงิน
สีขาวกำลังตัด
อืม
สีแดงยังตะตู
เออ
งาน แต่งต้องหันงานไทย
อืม
มันสีดแล้ว
แต่สีก็ยังอันนั้นอยู่ได้
งามเลยนะ
เออ มันสีดด้วยอันนั้นนะมันบ่ได้สีดด้วยอย่างอื่นนะ
หลอดเลี่ยง
เออ
นี่สีน้ำเงิน ในสร้างมันออก นี่
ก็สวย
ลองเบิ่งล่ะลองใส่เบิ่ง
อืมสวย
เออลองสวม
ว่า
ทดสอบเบิ่งจักอันแม่เออทดสอบเบิ่งนี่นี่เออนะ
ใส่ได้เดี๋ยวลูกชายซื้อให้เดี๋ยว
ที่กระจก
เฮ้อ
ให้ลูกไปโอนเงินมาจากอุดรยากอย่างนั้น
อืม <laughs>
ว้ายบ่อยากย่านแต่ว่าบ่อยากได้เท่านั้น
เออ
เออ
ตัวอยากได้บ่ได้ง่ายอยากได้
นั่น อืม
จะเป็นเสื้อผู้หญิงเป็นเสื้อ ยามเรามีเสื้ออยู่แล้วก็ใส่
ได้เอาเข็มนั่งเย็บเลยบ่ได้ใส่จักร
เออม้วนเอาแม่ม้วนแล้วก็ซอยเอาอาทิตย์หนึงได้ตัวหนึงจังซี่น่ะแม่
สีน้ำเงินตัวยังงามสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
งามบ่ เออ
สีน้ำเงินมีสองแบบแม่สีน้ำเงิน มีน้ำเงินแบบผู้ไทย นี่แม่เออ ลองเออ ต้องเอาหน้าลูกหน้าหลานล่ะมักตัวใดเลือกเอาบ่ได้ยากจักเม็ด ไหน ตัวนี้ใส่
น้อย
M แม่ต้องใส่ L เนาะ
น้อยก็แม่ล่ะ
อันตัวนี้น่ะมัน L 28อก
โอ้ย
ใส่ L เนี่ย
34
บ่ได้ล่ะบ่ได้ล่ะลูก
ใส่ S บ่ได้บ่มันเป็นเสื้อเขา
เฮ็ด
อันนี้
โลกเด้
เฮ็ดบ่เฮ็ดจังซี่ก็ฮู้นี่
M แม่นบ่
นี่มัน
มันบ่ได้เลยครับเลยแม่นบ่อ๋อต้อง
แม่นเนี่ยบ่ได้บ่ได้
L แม่ต้องใส่ L
เอามานั่นเดี๋ยวนี้
โอ้ย น้อยๆอยู่แล้วแต่ว่าหันจังไหนบุนี่
เอา
นี่แม่อันนี้ที่นี่ลองใส่ L ดูว่า L คือว่าดีบ่ ที่มันใส่ M